เกี่ยวกับสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม justhavesome คนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมากับคนที่ชื่อปันซาซา
ปัน ซาซาน
ช่องปันซาซาเหมือนเดิมเนาะนะครับ
แล้ว
และเราก็อยู่ในเกม Dark Corners เราก็จะมาสร้างเซิร์ฟเวอร์กันนะ หรือว่าปันสร้างแล้ว
จอยจอยจอยขอจอยสร้างเลย
จอยเราก็จะจอยเซิร์ฟเวอร์ของคุณปันกันนะครับ อะไรนี่
รหัสผมโดนแบนแล้วครับ
chapter อะไรเนี่ย
เตอร์หนึ่ง
<laughs> Post Error Difficulty Nightmare Player อะไรนี่สีแดงอ่ะ chapter แดง
พอละ
โอ้น่ากลัวมากอ่ะ
เอาไปไปไปสตาร์ทแล้วนะครับสามสอง
เอาไป ไม่ต้องรอหรอกไม่ต้อง 3 2 1หรอก
หนึ่ง let's go
แต่ โอ้
ไหนอะ
กด F ให้เขาให้เรียก perk เนาะ นี่ perk อะไรเนี่ย
อันไหนเดีย อันที่สองแล้วกัน
ถ้าจะไม่ผิดเกมนี้มันจะเป็นเหมือนเกมแพ็กแมนนะปันรอด้วย
<laughs> เดินเก็บแล้วไม่รอแล้ว
มีจะฆ่าตัวตาย
มันให้เก็บ มันให้เก็บทำอะไรอะ
โอ้ของผมเป็น Night Vision เนาะ กด F เพื่อใช้ skill ของผมเป็น Night Vision สามารถมองเห็นไกลๆได้
ก็อันที่สองอะ อ๋ออันที่สองเป็นการเร่งความเร็ว
ซึ่งเราก็ต้องระวังผีด้วยนะ
แล้วผีมันจะมาตรงไหนอะ
จะรู้ไหม เอ้า ไม่ตามมา
โอ้
เจอ
ก็
เหรอ
ใช่
มันเดินเร็วไหม
เดินเร็วสิปู อุ้ยเปิร์กเรา
มัน มีเสียงหัวใจไหม
มี นั่นไงมาอีกแล้ว ปูมาอยู่ด้วยกันเถอะปู ข้างหลัง มาอยู่ด้วยกันเถอะ
อุ้ย มันมาจากไหนอะ
โอ้ ไปแล้ว
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยเกือบตาย
มันอยู่ตรงไหนอะเมื่อกี้มองไม่เห็นอะไรเลย
เมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกันต้องเพิ่มแสงเยอะ
เปิดแสงตรงไหนล่ะพัน
ๆกด ปุ่มเปิดแสงสิในคอมไม่มีอ่ะ เอ๊ะทำไมมันโดนเราแล้วเราไม่ตายด้วยเมื่อกี้
นำดิ เธอเปิดแสงอยู่ เสียงโคตรดังเลยพัน
กลับด่วน
มา
อันนี้อะไรอะทางออกอะ
ทางจะเป็น โอเคด้านหลังไม่มีนะ
โอ้ยเหมือนแพ็กแมนเลย
ก็แพ็กแมนเนี่ยแพ็กแมนในฉบับ
ต้องเดินเก็บให้หมดเลยเหรอเยอะเกินไปแล้ว
โรบอก ช่วยไม่ได้ ผีคงไม่โหดอะไรมากหรอกปานรอด้วย
โอ้ กลับกลับ
มันเดินเร็วไหมตอนที่มันไม่เจอคนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะน่าจะช้าเพราะว่าเราหลบออกมาได้ทันไง แบบออกมาแป๊บนึงแล้วมันก็หายหัวใจเต้นเลย
แล้วเธอไปหยิบอะไรอ่ะไปหยิบสปรินต์มา
กลับกลับ
เดี๋ยวดูหลังให้
กูเธออยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ ไม่ตามมา
ผีวิ่งช้านะว่าถ้าสู้สปินสู้สปีดไม่ได้
อ่ะ <laughs> แต่มันอาจจะฆ่าเราได้นะ
สปรินต์คือ warp เลยอ่ะภูมัน warp เลยอ่ะมันไม่ได้วิ่งมัน warp เลย ใช่ แบบมัน warp เลยอ่ะ
อีกตั้ง 303มาปัน อาจจะเป็นด่านก็ได้
ก็หาไม่เจอสักอัน
โอ้เจอแล้ว เราก็จะตามเขาไปนะ นี่เสียงแม่งดังที่ผ่า มันน่ากลัวเพราะเสียงดังนะทุกคน
จะตามเก็บอันที่เราเก็บไม่ได้แล้วกัน
มันมา ถ้ามันมีเสียงหัวใจเต้นเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะเปิดในวิชาโอเคไหม
โอเค หมด
ผีมันตัวเหมือน Slender Man อะจากที่ดูตัวอย่าง
ไม่มันคือไอ้นั่นมันคือผีในเดอะเมดปู เป๊ะๆเลยปู
<laughs> แต่มันอันนั้นใช่ไหมมันลดความโหดลงมาใช่ไหม
ไม่โหดกว่าเดิมล้านเท่า
เอ้ามันวิ่งเร็วกว่าเดิมหรือไง
มันวิ่งช้ากว่าเดิมแต่มันดูแบบ
โหดยังไงอะ
มันดูโหดอะ
มันดูโหดแต่มันแบบเดินช้าไม่เอานะเว้ย แล้วก็ไม่เจอมันมาพักใหญ่แล้ว <laughs> มึง เดี๋ยวเราช่วยเก็บด้านหลังที่ไม่ได้เก็บแล้วกัน ก็ทุกคนครับผมมีข่าวสารจะบอกนะ คือเกมของไอ้รหัสเขาโดนแบนเขาไปพิมพ์อะไรไม่รู้เว้ย นะทุกคน เข้าใจด้วย
โอ้
ผมว่านะทุกคน มันตามเรามา ด้านหลัง เก็บไปก่อน ได้ยินเสียงหัวใจเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยละ
ปึ๊บ
ตรงนี้มืดอ่ะ
night vision เปิดเลย
หมดไวมากเลย โอเคไม่มี
เปิด night vision แล้วเหรอ
เปิดแล้วเมื่อกี้30 วิ
ทำไมของเธอ30ของเรา10กว่าวิเองบู
ของเธอมันวิ่งเร็วไง แบบวิ่งวิ่งไปเจอผีนี่ซวยไง หมดอะไร
ครบแล้ว
อุ้ย มาหากุญแจอีกอะ ถ้าผีมันแบบวีดขึ้นมา ทิกเกอร์
เฮ้ยนั่งแบบ AFK Simulator อะ
ผมไม่น่าเปิด night vision เลยเมื่อกี้ หัวใจมีหัวใจเดียว
โอ้อืม
ไปกลับทางเดิมกลับทางเดิม ไอ้เหี้ย
Night Vision เปิดด่วน
โอ้สวัสดีพัน เจอกันได้ไงเนี่ย
ไหนอะ เอ้า
เจอกันได้ไงวะเนี่ย
ไปนี่แล้วกัน
นั่นมันทางกลับไหมอ่ะ
ทำไมผีหายากจังเนี่ยตอนแรกนี่คือโผล่มาแบบยั้งไว
เฮ้ยปันรอด้วยเรา
ตอนนี้นี่หายไป
เริ่มไม่เห็นเธอละ เธอเริ่มไปไกลแล้ว
ไปเราวิ่งเร็วเกินไปสินะ
วิ่งเร็วไป
เออ เฮ้ยกลับไปดูผีหน่อยก็ได้นะ Night Vision พู
ไม่ได้ไม่อีกหนึ่งวิ
วันนี้วาร์ปเลย
ไหนอะ เฮ้ย
ผู้หนีด่วนเร็ว
เธอไปทางไหนซ้ายหรือขวาเมื่อกี้
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไอ้เหี้ย
มาซ้ายเลย โอ้ยโชคดีนะเราวาร์ปได้เมื่อกี้อะ
เธอว่าแต่เราไปไง
<laughs> โอ้ยกลับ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  Night Vision
ไม่ได้แล้วไม่
ตัว
ทันแล้วพัน
อยู่ไหน
มันอยู่ไหนอ่ะ มานี่มานี่ ทางนี้ไม่มีเสียง เอานำไป
โอ้ย
ไม่ชอบเลยอ่ะมันขึ้นมามันแปะหน้าจอแบบเนี้ยไม่ชอบเลย
ทำไมกุญแจนี่หาย มันหาย มันแปะหน้าจอแล้วมันไม่เห็นอ่ะภูเนี่ย
เฮ้ย อ้าว จำไว้ประตูอยู่ตรงนี้
เราเดินวนหรือเปล่าเนี่ย
เออเดินวนเนี่ย
เย้
อุ้ย ไปกลับ
กลับ กลับ
4 3 2 1 Night Vision Activate ถ้าผีมันดักประตู
นี่
ไปเลย
นี่แน่ออกเลย
ชนะ ครั้งแรกอะเนาะ
ชนะครับ
ครั้งแรกเลยทุกคนสุดยอด ดีนะไม่เลือก Night Vision เหมือนกันอะ แล้ว อ๋อโอเคห้อ
โอ้ย
งนะทุกคนห้อง เดี๋ยวผมค่อยไปเพิ่มแสงในคลิปแล้วกัน แต่ 11 นาทีอยู่เลยอะปัน
ครับ เออเออแถว
เฮ้ยเอาไว้
เราไม่ชอบแนวนี้เลยอ่ะเออ
น่า
เอาสร้างแล้ว
โอเค chapter 2นะ
ใช่
อย่าลืมอัดด้วย
อัดอยู่แล้วครับ
<laughs> Difficulty normal นี่มันอันสุดอันง่ายสุดใช่ไหม
โอ้ไม่นะไอ้นี่มัน
มาเปิร์กฟังเสียงไหม
เอาไหนอะ เสียงคืออะไรอะ
เธอเอา night vision เราเอาฟังเสียง sprint มันไม่ช่วยอะไรเลย โอ๊ะ
ช่วยมากเลยอันภู
อะไรเนี่ย ต้องเก็บ ให้ครบอีกแล้ว
เอ้ยมันกด C เพื่อ cinema mode ได้อัน
รู้แล้ว
โอ้ย
เจอเลยเหรอ
โอเคมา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 
กด F เพื่อ เสียง
ทำไมต้องเอา
คืออะไร
Night Vision มาด้วยในเมื่อมันสว่าง
มันบอกให้หาผู้หญิงที่หายตัว
โอ้
เอ้ยผู้หญิงที่หลงทาง Find the Lost Girl
ไม่หา
เฮ้ยทำไมฟังเสียงมันนานจัง นานมากเลย เราก็จะแบ่งเป็น part ๆเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวหรือว่ามันให้ไปแค่ทางเดียวอะเหมือนแบบ เหมือนเราจะเดินไปสุดนะ
มันมีสองทางมัน
เนี่ยแบบเนี้ยเหมือนเราจะเดินสุดแล้วมันก็เป็นแบบเนี้ยตลอดเลยภู
มันให้หาผู้หญิงที่หายตัวไปอ่ะ50 วิ ต้องรีบหาละ เพิ่มฟังเสียงช่วยอะไรได้บ้างนี่ แต่ผีอาจจะแบบวิ่งเร็วก็ได้นะ มันก็วีดใส่หน้าเรา
เอ้ยกลับไปเอาตรงนี้ก่อน นี่
เร็วเร็วเร็ว39 วิ 35 30ละ ตัวละ หาไงอ่ะ
โอ้โหสุดยอด
ปันไม่เก็บตรงนี้มีมุมอยู่ มึงไม่เก็บมุมเลยอ่ะปัน
เอ้ยได้ยินเสียง ได้ยินเสียงใครร้องเมื่อกี้
เฮ้ยรีบหาเร็ว3 วิ 2 วิ 1 วิ
จบ chapter 2 happy ending
มันอาจจะแบบ โอ้ ปัน เดี๋ยวเรามองหลังให้
โอเค
อ๋อโอเค มันน่าจะอยู่ด้านหลังเราเมื่อกี้ไป แต่เมื่อกี้เราไม่เห็นเลยนะ
มันให้หาแต่เราหาไม่เจอเลยนะ ใหญ่ขนาดนี้จะหาเจอได้ไงเนี่ย
มันอาจจะเป็นอีกทางหนึ่งเมื่อกี้ก็ได้นะ ที่เธอเดินผ่านไปอีกทางหนึ่งอ่ะ มันเป็นทางอาจจะเป็นทางขวาไม่ใช่ทางซ้าย ทางนั้นมีผู้หญิงนะเว้ยมาไอ้ด้านหลัง มันกินเธอไปแล้วอ่ะ โอ้อุ้ย อุ้ย เอ้ยอะไรเนี่ย Ghosty Cheese
ขยับไม่ได้อะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองแห่งความตาย เอ๊ะโลกแห่งความตาย
เนี่ยคุณสามารถ หาศพที่หายไปได้
ว่าแต่ขยับไม่ได้เลยเหรอ
มีโอกาสที่ character ของคุณอยู่นี่ด้วย เพราะฉะนั้น <laughs> enjoy กับการยืนนิ่งๆนะ
<laughs>
<laughs> enjoy
ถ้างั้นก็
มัน อย่าจะปิดคลิป อ๋อสวัสดีปัน
จบ
<laughs> เราอยู่บนหัวเธออะ
จบ ใช่ไงเธอเพิ่งรู้เปล่าบู